จะเรียกว่าเป็นอีกของเล่นชิ้นหนึ่งก็ว่าได้ที่จะมาช่วยสร้างสีสันให้เกิดขึ้น
ใช่ ใช่
ทั้งในครอบครัวในบ้านในโรงเรียนสถานที่ต่างๆที่นำเจ้าน้องมีดีเนี่ยไปใช้ก็ว่าได้
ค่ะ ใช่ ใช่ๆเป็นการเล่นแบบมีวัตถุประสงค์
นะฮะ ครับ
เราเล่นเพื่อต้องการที่จะฝึกเขาในเรื่องของการ อะ ออกเสียง อย่าง อย่างถ้าเราจะเน้นเรื่องของการคำควบกล้ำ รอเรือ ลอลิง เราก็อาจจะ อ่า เขียนโปรแกรมให้เน้นเรื่องของคำแบบกราบ เป็นยังไง
ครับ
กล้วย น้องพูดได้ไหม
อื
เราก็ลองให้น้องฝึกดู
ม
ยังพูดไม่ได้วันนี้ไม่เป็นไร แต่ต้องให้กำลังใจอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการที่เราต้องไปฝึกกับ
ครับ
กับน้อง ๆ ค่ะ
ครับทีนี้เชื่อว่าเด็กแต่ละแบบแต่ละประเภทอย่างเด็กปกติเด็กออทิสติกหรือว่าผู้ใหญ่เองก็ดีมีความรับรู้ความสามารถแล้วก็วุฒิภาวะที่แตกต่างกันออกไป
ใช่ค่ะ
ทีนี้ตรงนี้วิธีในการฝึกนี้ต้องแตกต่างกันหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
จริง ๆ แตกต่างค่ะ
ครับ
อ่า ต้องเข้าใจธรรมชาติของเด็ก หรือว่าผู้ใหญ่แต่ละคนก่อนว่า จริง ๆ ที่เราเติบโตกันมาเนี่ย อายุกับอายุพัฒนาการเนี่ย จริง ๆ ไม่ได้จำเป็นจะต้องเหมือนกันนะคะ
อืม
แปลว่าถ้าเราอายุ ยี่สิบ ก็เป็นไปได้ว่าอายุพัฒนาการเราจะแค่ สิบ ขวบก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติเวลาเราเห็น
อืม
เอ่อ คนที่มีความแตกต่างทางด้านการเรียนรู้หรือ เอ่อ พัฒนาการของเขาเนี่ย บางอย่างเขาอาจจะโดดเด่น บางอย่างเขาอาจจะด้อย
ครับ
งั้นเวลาเราบอกว่าเด็กอายุ ยี่สิบ จริง ๆ เขาควรจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ แต่ว่าถ้าเขาทำไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องกลับมาดูว่าเขาอ่อนด้านไหน
ครับ
แล้วเขา เราควรจะส่งเสริมเขาในจุดที่เขาขาดนะคะ แล้วก็ เอ่อ ช่วยเขาอะค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กที่มีพัฒนาการที่แตกต่างกัน อย่างเช่นเด็กบางคนเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะออกเสียงได้เลย
ครับ
นะคะ มีปัญหาในเรื่องกล้ามเนื้อ อย่างเงี้ยเราจับเขามานั่งแล้วต้องพูดเนี่ย จริงๆเป็นความกดดันของเขา เพราะเขาอะโดยร่างกายเขายังทำไม่ได้
ครับ
แต่ว่าถามว่า อ่า ถ้าอย่างนั้นเราต้องเริ่มยังไง เราก็ต้องดูก่อนว่าเขาอะขาดตรงไหน แล้วเราควรจะเสริมอะไรยังไง
ครับ
อาจจะไม่ได้เริ่มที่คุณต้องมานั่งฝึกเรื่องของการต้องพูดออกมาเลยนะ แต่คุณฟังแล้วเข้าใจไหม คุณฟังแล้วคุณมีความสุขไหม
อืม
อย่างเช่นให้ลองฟังเพลงหุ่นยนต์เต้นตามเพลงเต้นได้ไหม อ่ะลองดู เราก็ต้องมาหาดูว่าเด็กคนนั้นน่ะที่เรากำลังจะฝึกเนี่ย เขาเหมาะกับการที่จะเริ่มการฝึกระยะไหน
ครับ
ถ้าเด็กนั่งได้อยู่แล้ว ตอนนี้เขาเริ่มพูดแล้วแหละ แต่เขายังพูดไม่ชัด อ๋อ อย่างนี้ก็ฝึกเรื่องของการพูดเต็มๆเลย เพราะว่าคุณควรจะต้องเริ่ม
ครับ
อ่า อาจจะเป็นคำเดี่ยวก่อน พูดชัดไหมนะคะ ก็ ก็เริ่มฝึกเรื่องของ อ่า คำเดี่ยวไป แต่ถ้าเกิดเขายังเริ่มกระทั่งแบบยังไม่ค่อยเข้าใจท่าทางเลย สมมุติว่าหุ่นบอกอ่าไหนสวัสดีแล้วเราบอกอ่ะถ้าพี่หุ่นพูดว่าสวัสดีหนูควรจะพูดหรือตอบโต้ด้วยอะไรออกมา เกิดเขานั่งนิ่งเฉยเลยแปลว่า มันก็ตีความได้ว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจกระทั่งคำว่าสวัสดีคืออะไร
<chuckles> ครับ
อย่างเงี้ยเราก็ต้องสอนเขาตั้งแต่คำนี้หมายความว่ายังไงเพราะฉะนั้นถึงถึงบอกว่ารูปแบบของการที่เราจัดการเรียนการสอนให้กับเด็ก
อืม
ยิ่งที่มีความแตกต่างหลากหลายเนี่ยจริงๆเราต้องลงไปดูเด็กแต่ละคน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าโปรแกรมหุ่นมัน fix ไว้แบบเดียว ก็จะไม่เหมาะอยู่แล้วกับกับการที่จะไปตอบโจทย์ของน้องแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่าเออทำไมมีดีถึงสามารถที่จะปรับไปใช้กับเด็กหลาย ๆ กลุ่มได้ เพราะว่าปรับเปลี่ยนเนื้อหาให้มันสอดคล้องกับเด็กนั้นๆค่ะ
ครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือคุณพ่อคุณแม่ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่อาจจะเพิ่งจะมีลูกน้อยเกิดขึ้นมานะครับ การที่จะส่งเสริมพัฒนาการให้กับเขาเนี่ย จริง ๆ หลายครอบครัวอาจจะเลี้ยงแบบตามมีตามเกิด อย่างงั้นก็ว่าได้ อ มี มีความจำเป็นไหมครับ อาจจะต้องแบบว่ามีคนที่มีความรู้ หรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ หรือเราจะต้องหาคำปรึกษายังไงดีในการที่จะคอยหมั่นสังเกตสำหรับลูกน้อยว่าพัฒนาการ อ่า สำหรับประมาณนี้เหมาะกับวัยเขาหรือยัง อย่างเงี้ยครับ อาจารย์ครับ
จริงๆ ถ้าเราค้นคว้าสักเล็กน้อยนะคะปกติแล้วในเรื่องของอายุพัฒนาการเด็กว่าเด็กแต่ละอายุเนี่ยควรจะมีความสามารถในการทำอะไรได้บ้างอย่างเช่น
ครับ ครับ
หก เดือนเขาควรจะต้องนั่งเขาเรียกว่าอะไรนั่งหลังตรงหลังแข็งขึ้นมาบ้างแล้วยังไม่ได้เดินหรอกนะ
อืม
แต่ว่าถ้าเก้าเดือนเริ่มเกาะยืนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเรียกว่าเราหาข้อมูลพวกนี้ได้จากทั่วๆไปค่อนข้างเยอะแล้วแหละว่าอายุพัฒนาการเด็กแต่ละช่วงวัยที่เหมาะสมเนี่ยคือเด็กควรจะทำอะไรได้บ้างฉะนั้นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะสังเกตอันดับแรกเลยก็คือว่าถ้าเราดูพัฒนาการของลูกกับอายุตอนนี้เขาควรจะต้องทำได้อย่างเงี้ยแล้วลูกเรา
อืม ครับ
ยังทำไม่ได้อย่าเพิ่งไปตกใจ
ครับ
ให้เราลองดูก่อนว่าเอ๊ะที่ไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่พร้อมด้านไหน
ครับ
ลองย้อนกลับพัฒนาการไปก่อนหน้านี้ว่าเขาทำได้หรือยังยังไงซะเด็กแต่ละคนของการเติบโตอะค่ะพัฒนาการเขาจะต้องถูกฝึกไล่เรียงกันไปตามตามอายุพัฒนาการของเขาแปลว่าถ้าเขายัง นั่งไม่ได้เขาอาจจะเดินไม่ได้ด้วยเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเพราะเขาต้องฝึกจากการอาจจะคลานขึ้นมาขึ้นมานั่งมันจะไม่ไม่ได้ก้าวกระโดดอยู่แล้วว่าจากจากนอนนอนอยู่แล้วลุกขึ้นมาเดิน
อืม <chuckles>
มันจะเป็นอะไรที่ขัดแย้งกันอยู่แล้วนั้นโดยธรรมชาติของคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เลยก็คือดูว่าเด็กปกติเนี่ยตอนนี้เขาควรจะอายุพัฒนาการเขาเนี่ยเขาทำอย่างนี้ได้ลูกเราทำได้ไหม
ครับ ครับ
ถ้าทำไม่ได้ปุ๊บก็ให้สังเกตว่าเขาพัฒนาการส่วนไหนยังไม่เต็มเราเสริมเขาเองที่บ้านได้ไหมแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่มั่นใจก็ไปพบคุณหมอเลยเพราะคุณหมอก็จะมีหน้าที่แนะนำอยู่แล้วว่าเราควรจะต้องส่งเสริมหรือกระตุ้นพัฒนาการลูกอย่างไรเพื่อให้ลูกเนี่ยกลับมามีพัฒนาการใกล้เคียงกับเด็กปกติอันนี้ข้อหนึ่งที่เราควรจะต้องทราบก็คือยิ่งเราค้นพบ
ครับ ครับ
ว่าเด็กเนี่ยมีพัฒนาการที่แตกต่างจากพัฒนาการปกติที่ควรจะเป็นเนี่ยแล้วเรารีบให้การกระตุ้นพัฒนาการเขาเนี่ยโอกาสในการที่เขาเด็กคนนั้นเนี่ยจะกลับมาเหมือนกับเด็กปกติเท่าเทียมกันเลยเนี่ยก็จะมีสูง
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดเราปล่อยเวลาชะลอชะล่าใจเกินไปบางทีเด็กก็อาจจะใช้เวลานานขึ้นในการที่จะต้องมา
อืม
กระตุ้นพัฒนาการ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยกังวลไปก่อนก็ได้เราก็ลองดูว่าเอ๊ะเราอาจจะไปพบคุณหมอถ้าคุณหมอบอกว่าก็ไม่นะก็ปกติก็ไม่ไม่น่ากังวลแต่ถ้าเกิดเราค้นพบก่อนเราก็จะได้ช่วยเขาแต่ถึงอย่างไรก็ดีในเรื่องของการเลี้ยงเด็กนะคะการที่คุณพ่อคุณแม่มีเวลากับลูกทำอะไรกับลูกก็ตามอยู่กับลูกหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับลูกเนี่ยในทางที่ที่ที่เป็นบวกนะคะ
ครับ ครับ
ก็เด็กเนี่ยจะได้รับการเขาเรียกว่ากระตุ้นพัฒนาการอยู่อย่างสม่ำเสมอซึ่งเป็นข้อดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะเชียร์ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยใช้เวลากับลูกแล้วก็ทำกิจกรรมกับลูกนะคะ
อืม อืม ครับ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ใช้เวลาที่มีอยู่อย่างเป็นประโยชน์กับลูกน้อยเนี่ยนะครับ
ใช่
ในการที่จะช่วยส่งเสริมแล้วก็กระตุ้นพัฒนาการให้กับเขา
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ดูจากหุ่นยนต์แล้วนะครับ ก็มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับเด็ก ๆ นะครับ คล้ายกับมนุษย์ เช่นเดียวกันกับน้องมีดีนะครับ ก็คล้าย ๆ กับรูปร่างของมนุษย์ แต่อาจจะขนาดย่อส่วน
ค่ะ
เล็กลงมาสักนิดหนึ่ง เหตุผลที่ออกแบบหรือว่าดิไซน์ให้รูปร่างคล้ายกับมนุษย์ อันนี้เป็นเพราะอะไรครับอาจารย์ครับ
จริงๆเอ่อเวลาเราเรียนทักษะที่เป็นทางสังคมอะค่ะคือถ้าเราดูหุ่นตัวใหญ่เนี่ยเขาจะมีท่าทางเหมือนกับแขนเป็นเหมือนคน
ครับ
เหตุผลหนึ่งเพราะว่าเราต้องการให้เขาเลียนแบบเห็นแล้วก็เข้าใจได้ง่ายว่าอ๋อจริงๆข้อต่อของการที่ยกมือขึ้นมาสวัสดีเนี่ยข้อต่อแขน move ยังไง
อ๋อ
และที่จริงเวลาที่เรายกขึ้นมาไหว้หรือว่าเราเอ่อโบกมือบ๊ายบายก็จะทำให้เขาเห็นชัดเจนขึ้นว่าอ๋อเนี่ยแขนเนี่ยค่อยๆเคลื่อนนะ
ครับ
มาดูอย่างนี้เพราะเราต้องการสอนทักษะที่เกี่ยวกับการปฏิสัมพันธ์กับคนแต่ถ้าเกิดเราเป็นรูปสัตว์จริงๆมันก็มีการทดลองทางทางของต่างประเทศเขาก็เอาหุ่นยนต์ที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับไดโนเสาร์เออจริงๆต้องเป็นเหมือนหมายกขาฉี่ก็ไป
อืม
ให้เด็กเขาเรียกว่าเด็กทารกที่คลานๆอยู่ลองเล่นปรากฏว่าเด็กก็ยกขาตาม
จะเป็นพฤติกรรมเลียนแบบ
อ่ะเด็กมีพฤติกรรมเลียนแบบโดยธรรมชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนที่เราเห็นวิดีโอนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นแล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องระวังเหมือนกันเนาะถ้าเกิดเราทำเครื่องมือที่จะไปสอนทักษะอะไรบางอย่างกับเด็กก็เลยเป็นที่มาว่าเราพยายามทำให้ใกล้เคียงกับคนมากที่สุดแต่ว่าไม่ได้หน้าตาเหมือนคนแบบเป็นคนคนคนไปเลยเพราะว่าจากงานวิจัยที่ผ่านมาก็ค้นพบว่าถ้าออกแบบหุ่นยนต์ให้หน้าเหมือนคนเลยมันจะดูน่ากลัวมาก
ครับ เออ ครับ
<laughs> เพราะว่าเอ่ออย่างหุ่นคือถ้าเราทำไม่ได้ธรรมชาติอะค่ะไม่เหมือนคนที่เป็นธรรมชาติเนี่ยก็จะจะทำให้หุ่นที่ออกแบบมาดูแข็ง
<chuckles> อ๋อครับ
ดูเป็นเหมือนเอ่อห้องหุ่นดูแบบน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ต้องการสร้างความน่ากลัวให้กับเด็ก
เดี๋ยวเด็กจะกลัว
เด็กจะกลัวไปซะก่อนก็เลยเป็นที่มาว่างั้นเอาเป็นแบบแนวการ์ตูน
ครับ
ดูเป็นรูปร่างเหมือนคน ก็จะช่วยให้เขารู้สึกแบบเข้าถึงได้ง่าย
ครับ
อ่าค่ะ
ครับ ก็เลยออกมาหน้าตานะฮะ นี่เป็นเวอร์ชันน้องมีดีนะฮะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
น่ารักน่ารักเก๋ไก๋
ค่ะ ค่ะ
ก็เชื่อว่าน้องๆนี่สามารถที่จะคือดึงดูดความสนใจจากเด็กๆได้อย่างแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ชื่นชอบแล้วก็สนุกสนานไปกับน้องมีดี
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมามีการนะฮะวัดผลยังไงครับอาจารย์ครับ อย่างเช่นสถิติวิจัยหรือว่าได้ข้อมูลยังไงบ้างในการที่แบบว่าพอเอาไปฝึกกับเด็ก
ค่ะ
น้องๆหนูๆเนี่ย น้องๆหนูๆมีพัฒนาการหรือว่าการสื่อสารดีขึ้นจริงยังไงบ้างครับ
อ่า ถ้าตัวที่เห็นผลค่อนข้างชัดคือฟ้าใส
ครับ
ฟ้าใสเนี่ยเราไป อ่า ติดตั้งใช้งานจริงอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะ
ครับ
อ่า ที่โคราชเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะนครราชสีมา
อืม ครับ
จริงๆอ่ะไปติดตั้งแล้วก็ อ่า เราเก็บผลอยู่ประมาณ หก เดือนนะคะ ก็คือติดกล้องวงจรปิด แล้วก็คุณครูเขาก็จะเข้าฝึกอาทิตย์ละสองครั้ง แล้วก็ อ่า เราก็เหมือนกับให้คุณครูเขาช่วยดูเรื่องของเด็กมีพัฒนาการ อ่า เป็นยังไงบ้าง
แต่ครูจะดูอยู่ห่างๆใช่ไหมครับ
ครูครู ครูก็นั่งประกบเนี่ยค่ะก็คือจริงๆโดยวัตถุประสงค์ของการที่เราใช้หุ่นฝึกกับฟ้าใสเนี่ย
อ๋อประกบเลยใช่ไหมฮะ
เราต้องการที่จะให้ครูอะค่ะ เปลี่ยนบทบาทจาก จากการเป็นครูมานั่งสอนแบบนี้นะ ให้เขามานั่งข้างๆ
อืม
แล้วเป็นเหมือนเพื่อน
ครับ
แล้วก็ดูซิว่าพี่หุ่นสอนว่าอะไร แล้วครูก็คอย cheer up
ครับ
ให้กำลังใจ ซึ่งสิ่งที่เราเห็นเลยก็คือว่าจากเด็กที่ไม่ค่อยจะนิ่งเท่าไหร่ ก็สามารถที่จะนั่งแล้วก็อ่านแบบออกเสียงตามนะคะ แล้วเราก็สัมภาษณ์คุณครูว่า อ่า เด็กมันเป็นยังไงบ้าง ก็ครูก็บอกว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเห็นผลที่ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไป อ่า เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
อืม
คราวนี้เด็กแต่ละคนมีความแตกต่างกัน อย่างเช่นผลในทางที่ดีอ่ะ เช่นอย่างเด็กบางคนเนี่ยกลัวเลยนะคะ กลัวคือไม่กล้าเข้ามาฝึกกับหุ่น
อืม ร้องไห้เลยก็มีใช่ไหมครับ
มีแบบไม่กล้าเดินเข้าห้องอะค่ะ
อ๋อครับ
คือแค่แบบว่ารู้ว่าหุ่นอยู่ห้องนี้ก็ไม่กล้าเดินครูเขาก็จะต้องใช้วิธีการในการฝึกความคุ้นเคย
อืม
จนสุดท้ายน้องก็มานั่งฝึกได้ ที่คุณครูพูดให้ฟังเลยก็คือว่าเราก็มีบทสัมภาษณ์คุณครูมาว่าเออคุณครูลองเล่าเหตุการณ์ประทับใจให้ฟังหน่อย คุณครูก็เล่าว่าเด็กมีเด็กคนหนึ่งที่เขาแบบไม่ได้ไหว้คนเลยไม่ไม่ไหว้ครูสอนก็ไม่ไหว้
ครับ
ไม่ไหว้ใคร แต่ว่าพอพี่หุ่นยกมือเขาก็ยกตาม แล้วเขาครูก็เลยบอกว่าเคสนั้นเป็นเคสที่ประทับใจมาก ที่
อืม
เหมือนกับเราสามารถแสดงให้เห็นว่าหุ่นเนี่ยจริงๆเขาเขาสามารถที่จะใช้เป็นสื่อในการสอนอะไรบางอย่างที่แม้ว่าครูเองอ่ะเขาก็ยังไม่สามารถที่จะจูงใจเด็กให้ทำตามได้ แล้วพอครูเขาเห็นว่าเป็นแบบนี้เขาก็จะรู้สึกแบบเขาก็เรียกคุณพ่อคุณแม่มาแบบมาดู
อืม ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็แบบโอ้ประทับใจ อันนี้ก็จะเป็นเคสที่เราเจอจากฟ้าใส ทีนี้ของมีดี มีดีเนี่ยเราไปใช้ในโรงเรียนก็จะมีโรงเรียนที่สมุทรปราการก็คือโรงเรียนเฉลิมชัยไลวิทยา
ครับ
มีที่ศูนย์การศึกษาพิเศษมหาไถ่พัทยาชลบุรี แล้วก็มีที่บ้านเรียนชวนชื่นจังหวัดปทุมธานีนะคะแล้วก็ใช้ที่โรงพยาบาลดอนตูม
ครับ
ก็เก็บผลประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะคุณครูก็จะใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ก็มีนักกิจกรรมบำบัดมาช่วยประเมินก่อนแล้วก็หลังการใช้งาน ก็ เด็กก็ต้องบอกว่ามีหลากหลายเช่นกัน ที่เห็นพัฒนาการที่เป็นบวกก็มี ก็คือเห็นเด็กก็จะเข้าใจว่าตอนนี้คือมาฝึกกับพี่หุ่นยนต์
ครับ
ตอนแรกเขาอาจจะวิ่งไม่สนใจ ตอนนี้เขาก็จะเริ่มรู้หน้าที่เขาละว่าเขาต้องมาเรียนหนังสือกับพี่หุ่นยนต์นะ บางคนก็เริ่มเข้าใจก็พูดตามนะคะก็คือขึ้นอยู่กับว่าคุณครูเนี่ยสอนน้องยังไง
ครับ อืม
แต่บางคนที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็มี
อืม
ก็ ก็ ก็เราก็เจอหลายๆแบบ บางคนตอนแรกสนใจ พอฝึกไปสักพักเริ่มรู้ทัน ก็เริ่มแบบ เออ เบื่อ ก็ ก็เลยก็บอกว่าจริงๆคุณครูก็จะต้องปรับอีกเช่นกัน ปรับกิจกรรมให้ตอนนี้ถ้าน้องฝึกบทเรียนนี้แล้วเขาไม่ชอบแล้วจะเปลี่ยนไหม
ครับ
หรือบางคนฝึกแล้วชอบบทเรียนนี้ เพราะเด็ก เอ่อ ออทิสติกบางคนเนี่ยจะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่ยึดติด ถ้าเราไปเปลี่ยนบทเรียนปุ๊บอารมณ์เสีย
อืม
<laughs> ก็ครูก็ต้องอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles>
พยายามจะจูนว่าตอนนี้เขาควรจะสอนยังไง
ครับ
สอดแทรกไปยังไง แต่เท่าที่เราไปสัมภาษณ์หรือว่าเก็บสอบถามทั้งคุณครูแล้วก็นักกิจกรรมบำบัดก็บอกว่าหุ่นยนต์เนี่ยสามารถใช้เป็นสื่อในการเรียนการสอนได้
ครับ
อันนี้ก็ต้องให้คุณครูเนี่ยหรือว่านักกิจกรรมบำบัดเนี่ยช่วยอีกแรงหนึ่งในการที่แบบเอ๊ะถ้าน้องเป็นอย่างนี้แล้วเราจะจัดยังไงให้เหมาะ เพราะว่าตัวตัวหุ่นก็เป็นสื่อที่เลือกได้แล้วล่ะว่าอยากจะสอนยังไง
ครับ
แต่คุณก็ต้องตัดสินใจนะว่าตอนนี้ เด็กคนนี้ควรจะเรียนอะไรดี
ครับ
ถึงจะเหมาะ